สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามา เริ่มต้นกันนะครับ ก็โยงกันมาในเรื่องของทัพนักเตะที่มีการยืนยันผ่านสื่ออย่าง MEN นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ก่อนเกมที่เราจะพบกับนอริชซิตี้ในคืนนี้นะครับ ซึ่งที่น่าสนใจเนี่ยมี 2 เรื่องนะครับ 2 นักเตะนั่นแหละก็คือฮันนิบาลเมสบรีที่มี list รายชื่อติดตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็เกมวันนี้ก็มี list รายชื่อติดในทัพพบกับนอริชซิตี้อีกนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่มีการเรียกร้องกันค่อนข้างเยอะเนี่ยก็คืออเลฮันโด กานาโชที่ทำได้ดีกับชุดเยาวชนก็มีรายชื่อติดทัพมาด้วยนะครับ ซึ่งภาพรวมเนี่ยนะครับ ที่มีการ confirm กันออกมาเนี่ย ก็คือดาวิด เดกานะครับดีนเฮนเดอร์สันทอมฮีตันนะครับแล้วก็เดียโกดาโลแฮร์รี่แม็กไวร์ดินเดเลฟฟิลโจนเอริกบายี่อเล็กเตลิสนะครับ มาติดป็อกบาบรูโน่เมสบรีมาตาซานโชโรนโดอิลองกากานาโชแล้วก็มาคารัตฟอร์ดนะครับเหตุผลสำคัญเนี่ยอาจจะมาในเรื่องของเกี่ยวกับนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บด้วยแหละทำให้ ทางราฟนิกเนี่ยก็ มีความจำเป็นแหละที่จะต้องผลักดันพวกผู้เล่นเยาวชนขึ้นมาบางรายนะครับเพราะว่า มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับว่าขุมกำลังชุดใหญ่เนี่ย มีปัญหาอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นลุคชอก่อนหน้านั้นนะครับ มีในรายของแม็กโทมินี ราฟาเอลวารานนะครับเอเดสันคาวานี่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะฮะเฟร็ดด้วยก่อนหน้านั้นอีกนะครับที่รวมๆกันแล้วเนี่ย5รายก็เลยต้องมีการผลักดันบางรายขึ้นมาที่เป็นดาวรุ่งแล้วก็นักเตะชุดใหญ่ผสมปนเปกันไปนะครับ ซึ่งผมมองว่ายังไงดูแล้วนัดเนี้ย มันก็ต้องมีการลองใช้แหละมันก็ต้องมีการใช้นักเตะพวกแบบไม่ค่อยได้รับโอกาสบ้างนะครับเผื่อที่มันจะดีกว่าพวกตัวจริงที่ลงไปนะฮะ แล้วก็ไอ้พวกตัวสำรองอย่างเช่นกานาโชเมสบี้อย่างเงี้ย2ดาวรุ่งอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะมีแรงกระตุ้นมี passion มากกว่าพวกตัวหลักๆก็ได้ แนวรับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงดูบ้างไหมนะครับก็คือเอาพวกบายี่ ให้โอกาสกันดูบ้างนะครับฮวนมาต้าก็ส่งลงเล่นไปนะครับก่อนที่จะมีการแยกทางกันเพราะว่า เส้นทางที่เหลือเนี่ยโอเคราฟนิกอาจจะบอกว่า ลุ้น top four ได้แต่ว่า คือดูแล้วเนี่ยมันก็ยากมากๆแล้วนะครับที่จะลุ้นในเรื่องของตำแหน่ง top four ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรเสียก็ส่งไปเถอะนะครับใครที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับนักเตะดาวรุ่งที่มีความกระหายมากกว่าดูที่จะมีความกระหายมากกว่าก็ส่งลงเล่นไปนี่คือมุมมองของผมนะส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ นี่คือเรื่องราวก่อนเกมนะครับที่เอามาฝากกัน ส่วนบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจอื่นๆนะครับก่อนเกมราล์ฟ รังนิกก็บอกว่าเขายอมรับครับว่าผู้เล่นคนสำคัญของทีมเนี่ยมันขาดหายไปค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุสำคัญนะที่ทำให้ผลงานภาพรวมของทีมเนี่ยไม่สม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นในช่วงสัปดาห์นี้เรา ขาดหายผู้เล่นคนสำคัญไปประมาณ 2-3 รายรวมกันแล้ว 5 รายนะฮะมันก็มีผลเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นอยู่แล้วนะครับรวมถึงในเรื่องของเกี่ยวกับ การตัดสินใจนะครับการตัดสินใจที่รับงานคุมทีม Manchester United ถ้าย้อนไปได้เนี่ยเขาจะมีการตัดสินใจรับงานไหมทั้งที่รู้ว่ามันเป็นงานที่ยากนะครับแล้วก็แมนยูเป็นทีมที่วุ่นวายซึ่งเจ้าตัวบอกว่าไม่เสียใจนะครับถ้าย้อนกลับไปได้เขาก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าเขาต้องการคุม Manchester United นะครับนะถึงแม้ว่าณปัจจุบันภาพรวมจะไม่ค่อยโอเคก็ตามในเรื่องของผลงานภาพรวมของทีมนะครับแล้วก็เรื่องของระบบระเบียบสไตล์การเล่นต่างๆนะครับ นอกจากนี้ราล์ฟ รังนิกก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของกระแสแฟนบอลด้วยนะครับที่มีการประท้วงกันบางกลุ่มนะครับ ราล์ฟ รังนิกบอกว่าเขาก็หวังว่าแฟนบอลเนี่ยจะยังคงส่งแรงใจเชียร์ทีมในเกมพบกับนอริชซิตี้ในช่วงวันเสาร์นี้อีกด้วยนะครับแม้ว่าจะมีการประท้วงกันก่อนเกมไปแล้วนะครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็อาจจะมีบางกลุ่มในภายในสนามด้วยนะครับหรือว่านอกสนามก่อนเกมการแข่งขันด้วยนะครับ ทีนี้พอพูดถึงการประท้วงของแฟนบอลเนี่ยนะครับก็ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทางสโมสรหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการเพิ่มมาตรการการป้องกันนะครับรักษาความปลอดภัยที่สนามซ้อมคาร์ริงตันสนามซ้อมของแมนยูนะครับเนื่องจากว่ามีกลุ่มแฟนบอลกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้มีการไปประท้วงตระกูลเกลเซอร์หน้าสนามซ้อมนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีเหตุปะทะอะไรมากมายนะครับไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงนะครับก็เป็นการประท้วงแบบอยู่ในกรอบอยู่ในเขตนะครับไม่ได้แบบมีการบุกเข้าไปในสนามซ้อมคาร์ริงตันอะไรประมาณนั้นเพื่อไปรบกวน การทำงานของทีมงานหรือว่านักเตะนะครับซึ่งนักเตะหรือว่าทีมงานที่เดินทางมาเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนจากการเข้าประตูหน้าเนี่ยไปเป็นประตูหลังแทนนะครับก็เป็นการประท้วงกันไปนะครับแบบไม่ได้รุนแรงอะไรเหมือนรอบวันก่อนนั่นแหละนะรอบวันก่อนเนี่ยมันรุนแรงมากเข้าไปในสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดด้วยนะครับเข้าไปพังไปทำนู่นทำนี่นะฮะ แต่รอบนี้ก็เป็นระบบระเบียบอยู่นะครับแต่ว่า ในเกมคืนนี้ก่อนเกมคืนนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะมาในทรงแบบไหนนะครับ ส่วนแฟนบอลบางกลุ่มในสังคมออนไลน์ก็ได้มีการอ้อนวอนให้อีลอน มัสก์เนี่ยมหาเศรษฐีคนดังครับ ไปเทคโอเวอร์สโมสร Manchester United นะครับเพราะว่าอีลอน มัสก์เนี่ยก็มีข่าวว่าจะไปเทคโอเวอร์ทวิตเตอร์ไงแต่ว่าแฟนผีเนี่ยบางกลุ่มนะครับก็ไปเรียกร้องว่าเฮ้ยมาเทคโอเวอร์แมนยูดีกว่าเพราะว่าณตอนนี้ก็ ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเขาบริหาร เรื่องของทิศทางสโมสรเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เราทราบกันดีนะครับ ทีนี้เรามาในกระแสของเอริกเทนฮากกันหน่อยนะครับก็มีกระแสออกมาอัปเดตกันทุกวันนั่นแหละซึ่งล่าสุดนักข่าวก็ไปจี้ถามอีกแล้วนะครับว่า คุณเนี่ยทำไมไม่พูดถึงกระแสเกี่ยวกับการรับงานคุมทีม Manchester United นะครับ เทนฮากเขาก็ตอบแบบโดยตรงนะครับว่าก็เพราะว่าผมเนี่ยยังทำงานอยู่กับทางอาแจ็คอยู่นะครับแล้วก็เราเนี่ยต้องการเป็นแชมป์2รายการที่เหลือนะฮะ ซึ่งบทสัมภาษณ์ของเทนฮากมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะที่เขาจะตอบแบบนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแบบตอบไปตรงๆเนี่ยมันก็เป็นการไม่ให้เกียรติสโมสรต้นสังกัดณปัจจุบันนะครับแต่บทสัมภาษณ์เนี่ยแต่ละครั้งในช่วงหลังเนี่ยเทนฮากไม่ได้บอกปัดเลยนะเขาตอบแบบเป็นกลางมากนะครับก็ไม่ได้บอกปัดก็ไม่ได้แบบ ตอบแบบว่าเตรียมที่จะย้ายไปคุมแล้วอะไรประมาณนั้นน่ะก็เป็นการให้สัมภาษณ์รักษาความเป็นกลางกันเอาไว้ไปตีความกันเอาเองนะครับแต่ว่าผมว่าไม่น่าพลาดแหละนะครับเพราะว่าสื่อใหญ่ หลายๆสื่อเล่นกันออกมาขนาดนี้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของสตีเวนเจอราร์ดนะครับเจอราร์ดเนี่ยนะครับก็ได้ไปให้สัมภาษณ์กับแกรี่เนวิลซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์พิเศษน่าจะเป็นของช่องสกายปอร์ตนะเพราะว่าเนวิลเขาก็รับงานอยู่ที่นั่นนะครับซึ่งก็มีการโดนสัมภาษณ์ว่าถ้าเกิดแบบคุณอยากร่วมเล่นกับนักเตะในยุคปัจจุบันเนี่ยจะมีใครบ้าง เจอราร์ดตอบมา4คนนะครับคนแรกก็คือโมซาลาห์ของทาง Liverpool อยู่แล้วนะครับแล้วก็รายที่2ก็คือบรูโน่เฟอร์นันเดสของแมนยูมีชื่อ รายชื่อของบรูโน่ด้วยนะครับคนที่3เป็นเควินเดอบรอยแบบ 100% นะครับแล้วก็ส่วนแนวรับเนี่ยเขาเลือกเป็นเฟอร์จิลฟานไดที่เป็นของ Liverpool นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เรื่องราวอื่นๆนะครับที่เป็นข่าว gossip กันที่น่าสนใจครับมีการเคาะกันออกมาว่าตอนนี้นักเตะแมนยูก็รู้สึกกังวลนะครับเกี่ยวกับการมาของเอริกเทนฮากเพราะว่าเขาก็ไม่รู้แหละว่าอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร ภายใต้การคุมทีมของกุนซือรายใหม่นะครับแล้วก็วิธีการคุมทีมของเทนฮากไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรด้วยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีความกังวลกันนะครับซึ่งนักเตะแมนยูบางกลุ่มหรือว่าส่วนใหญ่แล้วกันก็อาจจะมีการแบบ โทรไปสอบถามเข้าไปสอบถามข้อมูลกับดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับซึ่งดอนนี่ฟานเดอร์เบกเราก็ทราบกันดีแหละว่าเคยร่วมงานกับเทนฮากมาก่อนที่อาแจ็กนะครับดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยก็ยินดีที่จะให้คำตอบนะครับซึ่งว่ากันว่าดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยก็ได้มีการบอกเพื่อนๆร่วมทีมสโมสรแมนยูว่าเทนฮากเนี่ยเป็นคนที่เนียบมากๆนะครับซึ่งการฝึกซ้อมของเอริกเทนฮากเนี่ยจะมีระดับที่ต่างกันออกไปที่เราเคยคุ้นชินนะครับแล้วก็มันจะเป็นการวิ่งแถมทั้งจะใช้พละกำลังค่อนข้างเยอะนะครับวิ่งแบบที่พวกคุณเนี่ยไม่เคยวิ่งมาก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับนอกจากนี้ก็เชื่อกันว่าทางดอนนี่เนี่ยก็ได้มีการแนะนำอีกนะครับว่าเทนฮากเนี่ยเป็นคนที่จริงจังมากชอบความสมบูรณ์แบบนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเห็นนักเตะที่ทำได้ไม่ดีเนี่ยเขาก็จะไปติวแบบตัวต่อตัวนะครับแล้วก็มีการควบคุมคุณทุกรอบด้านเลยนะครับควบคุมถึงเรื่องของอาหารการกินอะไรต่างๆนะครับอ่ะนี่คือสิ่งที่ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยก็ได้มีการเตือนเพื่อนภายในทีมแล้วก็ ให้คำแนะนำแล้วกัน แต่สำหรับดอนนี่เองเขาอาจจะเคยชินมาแล้วแหละ เพราะว่าเคยทำงานกันอยู่ที่อาแจกนะครับ จริงๆข้อมูลเรื่องนี้อาจจะมองว่าเป็นข่าว gossip นู่นนี่นั่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาข้อมูลข่าว gossip ข่าวเนี่ยไปโยงกับคนที่เคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากที่ผมเคยทำคลิปไว้อ่ะ2คนน่ะที่เคยร่วมงานกับเทนฮากเนี่ย คือมันบอกแบบคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับว่าเทนฮากเป็นคนที่เข้มแล้วก็เนียบมากๆ ชอบความสมบูรณ์แบบนะครับอันนี้ก็คือแบบ มันน่าสนใจจริงๆนะเรื่องของข้อมูลแบบนี้ครับซึ่งนักเตะแมนยูเนี่ยไม่เคยเจอการฝึกซ้อมประเภทแบบนี้ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้คุณจะได้เจอ แล้วก็สิ่งที่จะได้มาก็คืออาจจะเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาที่เราจะได้เห็นกันในสนามนั่นแหละนะก็รอติดตามกันทำงานกันดูนะครับ ส่วนข่าวก็สิบอื่นๆนะครับที่น่าสนใจครับโยงไปที่เรื่องของเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับมีรายงานจากเดลี่เมลนะครับมีการระบุกันออกมานะฮะว่า Manchester United เนี่ยตกเป็นข่าวว่ากำลังจับตามองเอนโซ เฟอร์นันเดสกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นกองกลางวัยเพียงแค่ 21 ปีนะครับมีค่าสัญญาอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์ได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยได้รับความสนใจจากเรอัล มาดริดแล้วก็ซิตี้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งแมนยูเนี่ยเพิ่งส่งแมวมองไป2ฟอร์มนะครับในเกมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นการดึงเข้ามาทดแทนพวกกองกลางที่ย้ายออกจากทีมไปนะครับซึ่งว่ากันว่า นอกจากเอนโซ เฟอร์นันเดสแล้วเนี่ยเดลี่เมลบอกว่าแมนยูเล็งไปที่ มิเลนโควิชซาวิชด้วยนะครับคาวินฟิลิปนะแล้วก็ชูอาเมนี่ของทางโมนาโกนะครับ แต่ว่าปัจจัยสำคัญของ3รายที่ว่ามา3รายหลังเนี่ยก็คือปัจจัยสำคัญแมนยูต้องคว้าโควต้า UCL ได้ด้วยนะครับถึงนักเตะรายเหล่านั้นเนี่ย จะมีการเลือกย้ายมาแล้ว ก็ทางแมนยูเนี่ยจะได้เม็ดเงินจำนวนมากในการซื้อนักเตะรายนี้ได้นะครับเพราะว่า3รายหลังเนี่ยราคามันสูงแต่ว่าในรายของเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยเป็นราคาที่ย่อมเยาลงมาไม่เกิน20ล้านปอนด์นะครับไม่เกิน25ล้านปอนด์อะไรประมาณนั้น ส่วนกองกลางที่มีการ confirm นะครับจริงๆผมก็ให้ข้อมูลไปตั้งแต่เมื่อเช้าแหละแต่ว่า ก็ล่าสุดเนี่ยทางมาติดก็มีการประกาศด้วยตัวของเขาเองนะครับว่าจะอำลาสโมสรหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับหลังจากที่ร่วมงานกับ Manchester United มา ระยะเวลา5ปีเต็มนะครับซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเขาก็ได้มีการแจ้งไปยังบอร์ดบริหารผู้จัดการทีมแล้วก็แถมทั้งก็ยังได้มีการพูดกับเหล่าผู้เล่นในชุดปัจจุบันนะครับถึงการตัดสินใจ ที่จะอำลาทีมหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับเจ้าตัวบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็เหมือนได้สิทธิพิเศษในการลงเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งนะครับแห่งนี้นั่นแหละนะฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะครับเป็นอย่างมากที่สนับสนุนไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งหลังจากนี้ก็ยังมีเวลาเหลือนะครับในเรื่องของการช่วยทีมจนจบซีซั่นนะก็พยายามที่จะช่วยให้แบบเต็มที่แล้วกันนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของสโมสร Manchester United นะครับส่วนเนวิยามาติดก็ขอให้นายโชคดีนะครับขอบคุณเรื่องราวที่ทำให้กับสโมสรในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ